หอบหืดรุนแรงยังไงครับ
อาการแรกก่อนเนี่ยนะครับ เป็นภูมิแพ้ก่อน อาการแรกครับเป็นภูมิแพ้ก่อนครับผม
อ่า
อ่าเป็นตื่นเช้ามาเนี่ยน้ำมูกจะไหลจาม
ครับ อืม
อ่าน้ำมูกก็หยดติ่งๆเลย
ครับ
อ่าหมดทิชชู่เป็นม้วนแล้วครับตอนเช้านะครับ
อ่าฮะ
กลางคืนก่อนนอน
ครับ
อากาศเย็นๆก็อาการเหมือนกันครับผม หลังจากนั้นประมาณปีห้าห้าเนี่ยครับอ่ารู้สึกว่าจะเป็นหืดหอบ
อืม
หลังจากที่เราก่อนเอ่อก่อนนอนเนี่ยนะครับ เวลาเปิดแอร์เนี่ยจะหายใจจะเสียงดัง
ครับ
วีดวีดด้วย แล้วก็มันหายใจไม่ออกอะครับ
อืมฮึอืมฮึ
ปีห้าห้านะครับ
ครับ
ก็ในช่วงนั้นก็หาหมอตลอด
ก็หาหมอทานยา
ทานยาตลอดครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เมื่อประมาณปลายปีห้าห้า
ครับ
น้ำหนักลดลงอีกครับ
อืมก็ดีเนี่ยฮะน้ำหนักลด
จากเจ็ดสิบแปด
ครับ
เหลือหกสิบแปด
โอ้เป็นสิบกิโลเลยนะฮะ
สิบกิโลครับผม
ออกกำลังกายเหรอฮะ
เปล่าครับ <laughs> มือสั่น
มือสั่น
อ่าเหงื่อไหล
เหงื่อไหล
แล้วก็ใจสั่นด้วย เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์
เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์
ชนิดที่ไทรอยด์ทำงานหนัก
อ่าฮะ
ครับผมนะครับ
ไฮไทรอยด์ทำงานมากไปเออ
ไฮเปอร์ไทรอยด์ครับผม หลังจากนั้นเนี่ยมีคนแนะนำให้ทานอ่าบีมสีเขียว
ครับ อ๋อ เดี๋ยวก่อนฮะอาจารย์ครับอาการที่ว่าหอบหืดภูมิแพ้ไฮเปอร์ไทรอยด์สัมพันธ์กันหรือเปล่าครับ
ไม่สัมพันธ์กันหรอกค่ะ
คนละอาการเลย
คนละอาการค่ะ
ไม่เกี่ยวข้องกันเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ไฮเปอร์ไทรอยด์เกิดได้ยังไงฮะ
ก็มันอาจจะมีการกระตุ้นนะคะกระตุ้นมันมีการหลั่งของ thyroid stimulating hormone เยอะเกินไปนะคะมันก็จะไปกระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์เนี่ยสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนให้มากขึ้น
อืม
ซึ่งไทรอยด์ฮอร์โมนนี้เราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นสิ่งที่ใช้เผาผลาญทำให้เกิดพลังงาน
แล้วอยู่ดีๆทำไมถึง
อ่า ก็อันเนี้ยที่ทำให้น้ำหนักลดลงอย่างฮวบฮาบนะคะคือสามารถกินได้เราจะหิวแล้วก็จะทานเยอะแต่ว่ามันโดนเผาผลาญไปหมด
อืม
เพราะฉะนั้นก็น้ำหนักก็จะลดลง
อ่าฮะเหมือนว่าเติมเท่าไหร่ก็ไม่พอ
นะคะ ค่ะ
มันมีสาเหตุไหมครับทำไมอยู่ดีๆฮอร์โมนตัวนี้ถึงหลั่งมาก
เอ่อ อันนี้อันนี้เป็นหนึ่งสาเหตุเท่านั้นนะคะแต่สาเหตุอื่นก็อาจจะมีเช่นระบบภูมิคุ้มกัน
อ๋อ อ่าฮะ
มันไปที่ต่อมไทรอยด์แล้วก็ไปกระตุ้นให้สร้างก็ได้
อืมอืมฮึ
หรือถ้าเกิดต่อมไทรอยด์อักเสบ
ครับ
มันก็จะสร้างมากขึ้น
อืม
หรืออีกอันหนึ่งก็คือว่าก้อนต่อมไทรอยด์มันใหญ่ขึ้น อันนี้มันก็จะสร้างมากขึ้น
อืม คุณหมอบอกสาเหตุไหมครับ
ไทรอยด์นะครับ
นะฮะเรื่องของ hyper เพราะว่าภูมิแพ้กับหอบหืดเนี่ยผมว่าจิ๊บจิ๊บแล้วสำหรับอาจารย์พิเชษฐ์
ครับ ไทรอยด์นี่อาจารย์หมอที่ไปรักษาอยู่เนี่ยเขาบอกมันเกิดขึ้นเองครับผม
ครับ มันเกิดขึ้นเอง
ครับผมเกิดขึ้นเอง
ไม่ได้มีอุบัติเหตุไม่ได้ติดเชื้อไม่ได้โดนอะไรเข้าไป
ไม่มีครับ ไม่มีครับผม
เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติแล้ววิธีรักษาล่ะ
ครับ ก็อาจารย์หมอที่ไปรักษาโรงพยาบาลก็ให้ยาก่อนละเอ่อหลังอาหารเช้าสองเม็ด
ครับ
กิน อย่างน้อยเนี่ยประมาณสองปี ถึงจะกลับขึ้นมาอ้วนเหมือนเดิม
คือให้ทานยาต่อเนื่องกันสองปี
ครับผม
ในระหว่างนั้นเนี่ยอาการมือสั่นใจสั่นเหงื่อออกน้ำหนักตัวลดลงจะดีขึ้นไหมฮะ
ครับ อ่าดีขึ้นครับผมดีขึ้น
อันนี้คือวิธีการรักษาไหมครับอาจารย์หรือเป็น
ค่ะหมอก็จะให้ยาต้าน ต้านไทรอยด์
อืม อืมฮึ
นะคะไม่ให้มันไปจับกับ receptor อะไรของมันเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำงานไม่ได้
ครับครับ แล้วจะหายไหมครับ
นะ เอ่อมันมีเกิดขึ้นมาได้นะคะเช่นเป็น hyperthyroid ขึ้นมาถึงขั้นเป็น toxic goiter เนี่ยนะคะเป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยก็ยังมีก็ยังหายได้
อ๋อ อ๋อมีโอกาสหายได้
อันนี้หายได้มันขึ้นอยู่กับว่าเรามันเกิดจากอะไรถ้ามันมีสิ่งมากระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเกิดการอักเสบขึ้นมา
อืม ครับ
ถ้ามันหายจากการอักเสบมันก็หายได้
อืม
นะคะ
ซึ่งเป็นสามอย่างพร้อมๆกันของคุณโอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งภูมิแพ้น้ำมูกไหล
ครับ
มีหอบหืด
ครับผม
หอบหืดนี่รุนแรงแค่ไหน
เอ่อต้องมี
ยาพ่น
ยาพ่นแล้วก็เครื่องพ่นเป็นของตัวเองอะครับ
อ่าฮะต้องพกติดตัวตลอด
ใช่ครับผม
แล้วก็ยังมีมาไฮไฮไฮ
ไฮเปอร์ไทรอยด์
hyperthyroid อีก
คุณหมอยังแซวบอกว่าเอาให้คนอื่นบ้างเถอะ
เออนะเป็นแพ็กเกจมาเลยนะฮะ
<laughs> ครับผม
อ่ะเสร็จแล้วมาเริ่มรู้จักกับบิมได้ยังไงฮะ
อ่าตอนแรกเนี่ยผมศึกษาอยู่ประมาณปีหนึ่ง
ครับ
คือก็ยังไม่ยังไม่ทานนะ แล้วก็มีคนมาแนะนำ ให้ให้ทานตัวนี้เถอะอะไรเงี้ยมาคนขอร้องให้ทาน
อืมอืมอืม อืมอืมมาขอร้องให้ทานเลยนะ
คน คนที่เป็นห่วงเราอะนะ <laughs> ว่าโอ้น้ำหนักลดไปเยอะอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
บีมสีเขียวกับน้ำมังคุด
อ่าให้ลองทานสีเขียวกับน้ำ
ครับผม ครับ
ครับแล้ว
สองเดือนหลังจากนั้นไปตรวจไทรอยด์ที่โรงพยาบาลตรวจเลือดนะครับ
ครับ
ก็อาจารย์หมอที่ตรวจดูก็ตกใจว่าเอ๊ะไปกินอะไรมา ค่าเลือดมันเกือบเกือบหายแล้วอะ ไฮเปอร์ไทรอยด์
ค่าของเลือดที่เกี่ยวกับไอ้โรค hyperthyroid เนี่ย
ใช่ ไฮเปอร์ ใช่ครับ
มันดีขึ้น
มันดีขึ้น
เกือบเป็นปกติ
ครับผม
อ่าฮะ
เกือบเป็นปกติแล้ว ครับ
แค่สองเดือน
สองเดือนครับผมครับ
ก็อาจจะดีจากยาที่คุณหมอให้ทาน
คงร่วมด้วยช่วยกันนะนะคะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะซึ่งระดับที่เขาวัดก็วัดทีสามทีสี่นะคะ
เออ
ใช่ครับผม
เออแต่ว่ามันมันก็ค่อนข้างเร็วไหมฮะคุณหมอตกใจใช่ไหมฮะ
คุณหมอตกใจว่าน้ำหนักก็ขึ้นมาเกือบเกือบเท่าเดิม
อืมอืม
ขึ้นมาอีกแปดโล
ครับ
จากลดไปสิบกว่าโลครับ
แล้วหอบหืดภูมิแพ้
หอบหืดเนี่ยไม่ได้พ่นยาเลย
ไม่ต้องพ่นยาเลยเหรอ
ครับผม
หลังจากที่รับประทานบิมเข้าไป
สองเดือนไม่ไม่ได้พ่นเลยครับ
สองเดือนไม่ได้พ่นเลย
ปกติจะพ่น
อือฮะ
เพื่อขยายหลอดลมเวลาหลอดลมมันตีบ
อืม
แล้วก็มีมี หายใจไม่ออกอะครับผม
อือฮึอือฮึ
ก็ไม่ได้พ่น
ไม่ได้พ่นแล้วภูมิแพ้ล่ะ
ครับ ภูมิแพ้เนี่ยตอนนี้เนี่ยหลังเอ่อหลังจากกินไปถึงวันนี้นะครับ
ครับ
น้ำมูกตอนเช้าเนี่ยไม่ไหล
ทานสีอะไรครับ
สีเขียวครับผม
ทานสีเขียวนะฮะอ่าฮะ
แล้วก็ หายใจโล่งอะครับ
หายใจโล่งน้ำมูกไม่ไหล
ไม่ไหลตอนเช้าและก่อนก่อนนอนก็ไม่ไม่ไหล
อ่าฮะอาจารย์พิเชษครับรบกวนถามว่าทำไม บิมเข้าไปทำงานทีเดียวสามสี่อาการนี่มันฉมังเลยเหรอฮะ
เพราะว่าทั้งสามสี่อาการเนี่ยเกิดจากต้นตอเดียวกัน
อ๋อ
ครับเกิดจากต้นตอเดียวกันเดี๋ยวผมขอทบทวนไอ้เรื่องของไทรอยด์ก่อนอาการไทรอยด์นะครับ
ไฮเปอร์ไทรอยด์
ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับไทรอยด์ฮอร์โมนนะฮะ
ครับ
ถ้าหากว่าเรามีมากเกินไปมันก็เร่งการเผาผลาญ อาหารที่เรากินเข้าไปเยอะมากทำให้เราก็
ครับ
active เกินน้ำหนักก็จะลด แต่ถ้า hypo ก็คือเผาผลาญน้อยเราก็จะเฉื่อยนะครับ
น้อย อืม
ทีนี้ร่างกายเนี่ยจะมีระบบควบคุมนะถ้าหากว่าไทรอยด์ฮอร์โมนน้อยไปมันก็จะมีการกระตุ้น ของต่อมใต้สมอง
ครับ
ให้หลั่งสารที่เรียกว่า ที เอส เอฟ ที เอส เอช นะคือ Thyroid Stimulating Hormone ไอ้ตัวนี้มันจะกระตุ้นต่อมไทรอยด์ของเราให้หลั่งสารไทฮอร์โมน
อืม ครับ
ให้มันมากขึ้นเพื่อให้ทำหน้าที่ควบคุมร่างกายของเราให้เผาผลาญร่างกายเผาผลาญอาหารได้ดีขึ้นถ้าหากว่ามันมีมากไป
ครับ อืม
อาการกระตุ้น ของต่อมใต้สมอง
ครับ
ให้หลั่งสาร ที เอช เอฟ หรือ Thyroid Stimulating Hormone เนี่ยมันก็น้อยลง
อืมฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ balance ในร่างกายของเรา
อ่าฮะ
ซึ่งสำคัญมากนะครับถ้าหากว่ามันไม่สมดุลหรือไม่มีอยู่ในภาวะ balance แล้ว
เสียศูนย์
เราก็จะเสียศูนย์นะครับโอเค นี่ต้นตอของการเสียศูนย์เนี่ยของการที่มีไทรอยด์ฮอร์โมนมากไปเนี่ย
ครับ
บอกว่าเกิดขึ้นเนื่องจากมีภาวะของ T helper ทู เม็ดเลือดขาวชนิด ที่สอง T helper
สูง
เม็ดเลือดขาวตัวช่วยสองมากเกินไป
อ๋อ
สูงเกินไปนะครับอันนี้หนึ่งแล้วนะฮะ
อือฮึ ครับ
ที เอส สอง ทีนี้ อาการอาการแพ้ภูมิตัวเอง อาการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ย ก็ นักภูมิคุ้มกันวิทยาเขาบอกว่า เกิดขึ้นเนื่องจากว่ามี T helper สอง เยอะเกินไป นะจนทำให้เกิดการภูมิแพ้นะครับ
อืมฮึ ครับ
ยิ่งมีสูงมากอาการภูมิแพ้ก็เยอะมากนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็ตัวที่สองแล้วนะครับแล้วอาการที่สามคืออะไรเนาะ
ครับ หอบหืด
หอบหืดแอชมานะครับก็เช่นกันนะก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าระบบภูมิต้านทานของเราเนี่ยมี ที เอช สอง เยอะไป
อ่าฮะ
นะทีนี้สิ่งที่เราใช้แคปซูลสีเขียวใช่ไหมครับ
ครับ
นะเราจะดูนะครับ สีเขียวเรากินคุณกินกี่วันครับ กี่กี่เม็ดครับ
ทานวันละกี่เม็ดฮะ
เช้าสองเม็ดกับก่อนนอนอีกสองเม็ดครับผม
โอเคคือสี่เม็ดนะฮะคือสี่เม็ดเอาเป็นว่าสี่เม็ดเนี่ย
เช้าสอง อ่า
ในสิบห้าวันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นี่คือการทดสอบของเราเลยนะฮะสี่เม็ดเช้าสองก่อนก่อนนอนสองแล้วเราอยากรู้ว่ามันไปทำอะไรกับเม็ดเลือดขาวในร่างกายนะครับ
อืม อืม
จากภาวะ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง เราจะเห็นว่า ที เอช หนึ่ง มันเด่นกว่า ที เอช สอง แน่นอน ถูกไหมครับ
ครับ
เกิดภาวะ ที เอช หนึ่ง ซึ่งเด่นกว่าวัน ที เอช สอง จะถูกกด นะฮะถูกกดเพราะอาการทั้งหลายแหล่เริ่มแล้ว ถูกจัดการแล้ว
กลับมาสู่
ด้วยการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่งนั่นเอง
อ่าฮะ
คราวนี้เราดูต่อไปมาดูที่ปลายนะฮะที่ปลายกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่ามี T regulator เกิดขึ้น
ครับ
จะเห็นว่ามันก็เพิ่มขึ้นนะ
สูง
เพิ่มขึ้นสองเท่านะครับแล้วก็ในเชิงภูมิคุ้มกันยาก็บอกว่า T regulator นี่แหละจะเป็นตัวไปกด ที เอช สอง ซึ่งมันสูง เริ่มทีเราจะสูงมากไปถึงจะเกิดการโรคแพ้ภูมิภูมิแพ้เนี่ยนะครับพอมันกดให้มันอยู่ในภาวะปกติ
อืม ครับ
อาการมันก็หายไป
อืม
นะครับข้อมูลที่ผมพูดไปอย่างเงี้ยเป็นข้อมูลที่ยอมรับในเชิงวิทยาศาสตร์โดยนักภูมิคุ้มกันวิทยา
อืม อืม
แล้วก็อยากจะบอกว่านี่คือข้อมูลล่าสุดนะฮะของภูมิคุ้มกันวิทยาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะยิ่งกรณีที่
ครับ
T-reg เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่นะฮะก็มีความสามารถในการกด ที เอช สอง ซึ่งเป็นต้นตอของอาการภูมิแพ้อากาศ
อืม
ได้ฉมังมากๆนะฮะแคปซูลของเราสองแคปซูลต่อวันนะ ภายในไม่กี่วันนะทุกคนคนแพ้อากาศ จิ๊บๆเนี่ย
เห็นผล
จะรู้เห็นผลนะครับ
ครับ
ถ้าหนักขึ้นก็ต้องใช้สี่เม็ดครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็อธิบายง่ายๆครับก็เกิดขึ้นจากการที่ ที เอช สอง
ครับ
ลดลงทีนี้เราใช้น้ำมังคุดด้วยใช่ไหม
อ่ากินไปหกหกซองเองครับผม
หกซองนะครับ
ครับ
ทีนี้มาดูน้ำมังคุด น้ำมังคุดของเราเนี่ย เราเห็นว่า มีการ ลดลงของ ที เอช หนึ่ง เล็กน้อยนะฮะ
ครับ
สีส้มคือคนที่กินน้ำมังคุดเลือดของคนกินน้ำมังคุดนะครับสีฟ้ากินน้ำเปรียบเทียบ
อืม ครับ
เป็นตัวเปรียบเทียบเราจะพบว่า ที เอช หนึ่ง ลดลงเล็กน้อยแต่ ที เอช สอง สิลดลงชัดเจนไหมครับ
อืม
ชัดเจนนะฮะก็เกิดภาวะ ที เอช หนึ่ง เด่นกว่า ที เอช สอง ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะ ที เอช สอง ถูกกดละ นะถูกจัดการละถ้าคุณมีมากไปมันก็จะถูกดึงลงมานะครับแก้ไขเลย
อืม
ต่อมาครับ T regulator เห็นไหมฮะโอ้ขึ้นไปสวยงาม นะ ขึ้นไปมันก็จะไปกด ที เอช สอง ซึ่งเดิมทีมีเยอะนะให้เก่าลงมาอยู่ในสภาพนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการกินน้ำมังคุดวันละสามร้อย
ครับ
มิลลิลิตร คือวันละหนึ่งซองเป็นเวลาสิบห้าวัน
อืมวันละหนึ่งซอง ครับ
ภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามมากและเป็นภาพที่ควรน่าต้อนรับสำหรับคนที่มีโรคแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย
อ่า
นะไม่ว่าจะมี ที เอช หนึ่ง สูงไป
ครับ
ที เอช สอง สูงไปหรือ ที เอช สิบเจ็ด สูงไป จะเกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็ T regulator เนี่ยเป็นตัวที่ควบคุม
ควบคุม
ไม่ให้มันมากเกินไปในกรณีที่คนที่มีมากเกินไป จะดึงกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับ
อืม
ด้วยเหตุนี้น้ำมังคุดตรงเนี้ยของบิมเนี่ยซึ่งจะไม่มีการใส่เปลือกนะฮะซึ่งมีอันตรายนะครับ
ครับ
เราจะไม่ใส่เปลือกก็จะเป็นน้ำมังคุดซึ่งสามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่ให้มีมากเกินไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เกิดการ balancing immunity ปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุล
อืม
ซึ่งเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพในศตวรรษนี้และศตวรรษหน้าครับ
เอาล่ะซึ่งวันนี้ก็แข็งแรงดีแล้ว
ครับผม
น้ำหนักกลับมาใกล้เคียงที่ต้องการหรือยังฮะ
พอแล้วครับ
พอแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องสูงไปกว่านี้แล้วนะครับ